เหลืออีก3องค์อันนี้เป็นการเลี่ยมนะครับ โหคมมากเลยครับ หูยานองค์นี้ก็สวยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยอดขุนพลครับหูยานเลี่ยมหลังเต็มนะครับ ถ่ายยากยากสักหน่อยครับสะท้อนครับ หูยานวันหลังจะเอาออกจากกรอบครับ